คุณใช้ชีวิตแบบเดิมๆแบบนี้มานานแค่ไหนแล้วครับ อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากมีสุขภาพ อยากเติบโตในอาชีพ แต่ทุกอย่างดูแล้วมีแต่อุปสรรค วันนี้ครับผมจ่าเนสจะพาไปดูถึงสาเหตุว่าอะไรคือตัวยับยั้ง คุณติดอยู่ใน comfort zone กันอยู่หรือเปล่าครับ สมองของเรามีแนวโน้มที่จะให้ความสำคัญกับความคุ้นเคย เพราะเป็นสิ่งที่ช่วยลดความเครียดและการใช้พลังงาน สมองของมนุษย์มีระบบที่เรียกว่าการต้านทานการเปลี่ยนแปลงครับ ซึ่งกระบวนการนี้เราจะเรียกว่า comfort zone เมื่อสิ่งใหม่ที่ตัวเราเผชิญมันดูยากหรือใหญ่จนเกินไป สมองของเราจะรับรู้ว่านั่นมันคือความเสี่ยงและความไม่ปลอดภัย ทำให้เรารู้สึกเหนื่อยล้าทั้งร่างกายและจิตใจ Comfort Zone เป็นเรื่องของพื้นฐานทางจิตใจ และอารมณ์ที่ปลอดภัยครับ เท่านี้เราทำงานที่เดิมๆ จนเรารู้สึกว่างานนั้นมันปลอดภัยสำหรับคุณ เวลาที่คุณเจองานใหม่หรือโปรเจกต์ใหม่ๆ คุณก็จะไม่กล้าเจอความท้าทายครับ การหลีกเลี่ยงความเสี่ยง หรือการอยู่ใน comfort zone มักจะเป็นการหลีกเลี่ยงกับสิ่งที่ไม่แน่นอนหรือความล้มเหลว เพราะบางครั้งครับ เราเกิดความกลัวว่าจะเกิดผลกระทบที่ไม่พึงประสงค์กับตัวเรา เช่น ความล้มเหลว คำดูถูก หรือสิ่งที่เรากลัวต่างๆ ตัวของผมเองก็เคยติดอยู่ใน comfort zone เช่นเดียวกันครับ และมีผลกระทบเสียต่อชีวิตอย่างมากมาย ถ้าเราติดอยู่ใน comfort zone นานจนเกินไป คุณจะหยุดการพัฒนาตัวเอง หากไม่เคยเผชิญหน้ากับความท้าทายใหม่ๆ คุณจะไม่ได้เรียนรู้ทักษะใหม่ หรือพัฒนาศักยภาพของตัวเอง คุณอาจทำงานในตำแหน่งเดิมนานจนเกินไป ไม่มีความก้าวหน้า เพราะตัวคุณครับไม่กล้าขอลองโปรเจกต์ใหม่ หรือย้ายสายงานที่มันท้าทายมากขึ้น เกิดความเบื่อหน่ายในชีวิต เมื่อทุกวันการใช้ชีวิตแบบเดิมๆที่เหมือนกันหมด ชีวิตจะขาดความตื่นเต้น หรือขาดแรงบันดาลใจ ซึ่งอาจจะนำคุณไปสู่ความเบื่อหน่าย และหมดไฟในที่สุด พลาดโอกาสที่สำคัญในชีวิต โอกาสที่สำคัญมักจะอยู่ในพื้นที่ที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่คุ้นเคยครับ การอยู่แต่ใน comfort zone จะทำให้คุณพลาดสิ่งดีๆ ที่อาจจะช่วยให้ชีวิตของคุณก้าวหน้า เมื่อก่อนครับ ผมเป็นคนที่ไม่กล้าเดินทางไปต่างจังหวัดคนเดียวครับ เพราะผมรู้สึกกลัว ยิ่งเข้าไปในกรุงเทพด้วยแล้ว ผมยิ่งกลัวใหญ่เลยครับ เพราะผมไม่รู้ว่าผมจะต้องขึ้นรถตรงไหน และมิจฉาชีพก็เยอะ และสัมมนาส่วนใหญ่มักจะจัดกันที่กรุงเทพครับ แน่นอนครับผมพลาดโอกาสดีๆในชีวิตไปหลายครั้งต่อหลายครั้ง เพียงเพราะว่าผมไม่กล้า เพียงเพราะว่าผมกลัวเท่านั้นครับ และการที่เราติดอยู่ใน comfort zone ความมั่นใจของตัวคุณจะลดลงอย่างเรื่อยๆครับ การหลีกเลี่ยงสิ่งใหม่ๆ อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีความสามารถในการเผชิญหน้ากับความท้าทาย เมื่อเวลาผ่านไป ความมั่นใจของคุณก็จะลดลง คุณก็จะไม่กล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆเลยครับ และคุณยังเกิดความเครียดสะสมเมื่อเจอสถานการณ์ที่คุณไม่คุ้นเคย หากคุณเคยชินกับเหตุการณ์เดิมๆมากจนเกินไป เมื่อคุณต้องเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ใหม่ๆ เช่น การเปลี่ยนงานหรือการย้ายที่อยู่ คุณอาจจะรู้สึกว่ามันกดดัน มันตื่นเต้น มันตระหนักมากกว่าคนอื่นครับ เหตุการณ์นี้ผมก็เคยเจอมาครับ วิธีที่จะพาคุณออกจาก comfort zone เพียงแค่คุณเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆ ลองทำสิ่งที่คุณไม่เคยทำดูสิครับ สิ่งที่มันแตกต่าง เริ่มจากการทำสิ่งเล็กๆ เช่น คุณไม่เคยพูดคุยกับคนอื่นเลย คุณก็ลองพูดคุยกับคนที่คุณไม่รู้จักเพื่อแลกเปลี่ยนแนวคิด หรือคุณอาจจะลองทำอาหารเมนูใหม่ๆ แค่ขับรถเปลี่ยนเส้นทางไปทำงาน นี่ก็คือการออกจาก comfort zone ครับ ตั้งเป้าหมายที่มีความท้าทายแต่เป็นไปได้ แทนที่จะตั้งเป้าหมายใหญ่จนเกินไปจนเราไม่สามารถเอื้อมถึง ลองตั้งเป้าหมายที่คุณสามารถทำได้ในระยะสั้น เช่น ฝึกทักษะใหม่ อาจจะเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ หรือสมัครคอร์สเรียน ฝึกเผชิญหน้ากับความกลัว หากคุณกลัวสิ่งใด ลองวางแผนเพื่อเผชิญหน้ากับสิ่งนั้นทีละขั้นตอน เช่น กลัวการนำเสนองาน ฝึกพูดหน้ากระจก ฝึกพูดต่อหน้าคนสนิท และฝึกพูดในที่ประชุมครับ มองความล้มเหลวเป็นบทเรียน แทนที่จะกลัวความล้มเหลวครับ ให้มองว่าความล้มเหลวนี้เป็นบทเรียนและเป็นโอกาสในการเรียนรู้ ทำให้เราเติบโต ถ้าไม่เกิดความล้มเหลว เราจะไม่รู้ครับว่าเราจะต้องปรับปรุงอะไรบ้าง สร้างสภาพแวดล้อมที่สนับสนุนคุณ ลองหาเพื่อนหรือที่ปรึกษาที่ช่วยผลักดันคุณให้สร้างแรงจูงใจให้คุณออกจาก comfort zone คุณอาจจะสร้างสภาพแวดล้อมด้วยการอ่านหนังสือ การฟังพอดแคสต์ หรือเรียนคอร์สสัมมนาก็ได้ครับ การออกจาก comfort zone มีข้อดีมากมายเลยครับ คุณจะได้การเติบโต เมื่อคุณเผชิญหน้ากับสิ่งใหม่ๆ คุณจะได้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ประสบการณ์ใหม่ๆ และเพิ่มความมั่นใจด้วย ทำให้คุณเกิดความภาคภูมิใจในตัวเอง เมื่อคุณก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองได้ คุณจะรู้สึกชอบและรักตัวเอง เกิดความภูมิใจ มีความมั่นใจที่สูงขึ้น ชีวิตของคุณจะเต็มไปด้วยโอกาสและแรงบันดาลใจ โทมัส เอดิสัน เขาล้มเหลวในการทำทดลองหลอดไฟมากกว่าพันครั้ง แต่เขาไม่เคยอยู่ในกรอบเดิมๆ และพยายามปรับปรุงจนประสบความสำเร็จ แจ็ค หม่า ถูกปฏิเสธงานอยู่หลายครั้ง แต่เขาเลือกที่จะเริ่มต้นธุรกิจด้วยการสร้างอาลีบาบาจนประสบความสำเร็จ การออกจาก comfort zone อาจจะไม่ได้ง่ายและเต็มไปด้วยความกังวลในครั้งแรก แต่หากคุณกล้าท้าทายตัวคุณเอง คุณจะค้นพบโลกใหม่ที่เต็มไปด้วยโอกาสและการเติบโต ลองเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆ วันนี้ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น สำหรับใครที่คิดว่าฉันจะออกจาก comfort zone พิมพ์มาเลยครับว่าออกจาก comfort zone ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดเคล็ดลับความสำเร็จดีๆ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป ผมจ่าเนส สวัสดีครับ